ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการนานาพยากรณ์โดยผมอาจารย์สะพานเดินเรือและ
อาจารย์ลีนะคะ สวัสดีเช่นกันนะคะ
ครับผม
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับวันวาเลนไทน์
นะคะ ใกล้วันปีใหม่แล้วนะคะก่อนถึงถึงวันปีใหม่จะถึงวันสำคัญอีกวันหนึ่งคือวันที่
ครับ
ห้า ธันวาคมนะคะ
อ่ะก่อนถึงวันไม่ถึง
ทุกคนก็คงจะทราบแล้วใช่ไหมคะ
ก่อนถึงวันปีใหม่ก็ต้องเป็นวันปีเก่าก่อนเออปีเก่าแล้วก็ไปปีใหม่
ค่ะ อ๋อปีเก่าค่ะ ค่ะอันนั้นอีกนานค่ะ ก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะวันเสาร์ที่ห้านะคะซึ่งตรงกับวันอ่าคล้ายวัน
อ๋อ ครับ ก็วันเสาร์ที่ห้าก็ตรงกับวันที่ห้า
<laughs> ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า นะครับวันนี้เป็นวันที่สี่
ค่ะธันวาคม
นะครับก็คือวันศุกร์
ค่ะ
ศุกร์ที่สี่นี่ไอ้วันศุกร์กับเลขสี่เนี่ยมันเป็นคู่ธาตุกัน
คู่ทาสกันค่ะ
เออเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ
ค่ะแต่เสื้ออาจารย์วันนี้ใส่สวมเสื้อสีแดงใช่ไหมคะ
นี่ แดง แดงนี่เป็นอะไรของทักษะวันศุกร์
อ่าแดงเป็นอายุของคนเกิดวันศุกร์ส่วนอาจารย์ลีเองใส่วันศุกร์นะคะ
อ่าเป็นอายุ เออ
ก็สีแดงก็จะเป็น
เป็นอายุไง
อ่าเป็นอายุของวันศุกร์นะคะ
นะครับ นะครับเพราะนั้น
ค่ะ
จะเห็นว่า อิทธิพลของการใส่เสื้อผ้านะครับมันก็ดูว่าเราต้องการไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางคนบอกว่าถ้าจะไป ส่วนมากจะชอบใส่เสื้อสีประจำวันเช่นวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวอันนั้นคือเขาเรียกว่าวันประจำวันบริวารนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าสีแดงนี้เป็นอะไรของของวันศุกร์คะ
แต่ เป็นอายุ
อ่า
อืมก็เป็นอายุนะ
วันศุกร์เป็น
เป็นกาลีเพราะนั้นผมจึงไม่ใส่ก็วันนี้มันแล้วแต่ว่า
กาลีของ ค่ะ
มันมันเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับว่ากันว่าเราใช้ตรงนั้นก็คือสีของวันที่เราใส่มานะครับเพราะนั้นมันอยู่ที่ว่าถ้าเราต้องการไปเพื่องานนั้นแสดงอำนาจหรือไปแสดงความแบบกลางอะไรก็ว่าไปต้องใส่สีเดชี
ค่ะ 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 ก็ตามส ที่เป็นเดทของวันนั้นใช่ไหมคะค่ะ
อ่าเป็นเดชนะครับอ่าแต่ถ้าไปเพื่อความสง่างามความสวยดูแล้วดูดีต้องเป็นสีของสี
เป็นสีค่ะ
นะครับเป็นสีก็คือถ้าตามทักษะก็คือบริวารอายุเดชสีนะครับเป็นสีของมัน
แต่ถ้าไปขอความเอ่อขอร้องขอเงินขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ต้องใส่อะไรคะอาจารย์
อืม อืม ถ้าไปจากผู้ใหญ่จะไม่ใช้ไม่ได้นอกจากไปผ่อนหนี้
เอาไปผ่อนหนี้
เออผ่อนหนี้เช่นเขาจะทวงหรือแบบเขาเรียกออมชอมเนี่ยต้องใส่สีกาลีไป
ค่ะ สีกาลีไปให้เขาเห็นใจใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
เออ เออเขาเห็นใจแต่ก็ไม่เห็นนะบอกเอาเงินฉันคืนมาซะดีๆนะไม่เห็นใจอะต้องการเห็นเงินอย่างเดียว
อ่ะว่ากันไปอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทักษะเรื่องสีคู่มิตรคู่ธาตุคู่ศัตรูนะคะ
ครับผมอ่าวันนี้มาดูดวงดาวก่อนนะครับดาวที่โคจรกันบนท้องฟ้า
ค่ะ ค่ะ ของวันนี้นะคะดาว
ครับผม
นะคะ
อ่าเดี๋ยวเราทางมอง
ก็จากกระดานก็เป็นดวงเมืองประจำวันนี้ดาวจรนะคะ
อืม ครับ เอ่อวันนี้นะครับจันทร์อยู่ราศีเมถุนนะครับตำแหน่งของเมถุนก็
ค่ะ
เรือนที่สามของลัคนาโลกนะครับตำแหน่งของเมถุนเพราะนั้นตำแหน่งของดาวนะครับดาวจันทร์ที่ผมเห็นตรงมือผมนะครับเลขสองเนี่ยนะครับตอนนี้ได้ระยะสิบแปดองศาสิบห้าลิบดานะครับสิบแปดองศายี่สิบห้าลิบดาเกาะนวางลูกที่
ค่ะ
หกนะครับ
ลูกที่หกค่ะ
ลูกที่หกเขาเรียกว่าอาระอารัธทานกษัตริย์นะครับประกอบด้วยนักษัตริย์ที่ประกอบด้วยเทวีแห่งฤกษ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวจันทร์ก่อนระวางลูกที่หกนะครับถ้าตามถ้าเราดูตามทักษะตามจากราศีแล้วเนี่ยจันทร์จะต้องเข้าที่สู่ราศีตุลนะครับราศีตุลนะครับไปลูกที่หกก็เกาะนวางพฤหัสนั่นเอง
ระหว่างอยู่ราศีมีน
ครับผมเขาเรียกว่าเกาะเทวีแห่งฤกษ์จะเห็นว่าตอนนี้ดาวอาทิตย์นะครับเลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขหกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกุมกันแล้วก็มีดาวเกต
ค่ะ ค่ะ ค่ะอยู่ในราศีพิจิกนะคะ
อ่าครับ อ่าแล้วก็มีพุธกับราหูอยู่ด้วยกันเล็งดาวจันทร์อยู่
ค่ะ
นะดาวพฤหัสนี้กำลังจะยกขึ้นสู่ราศีกุมนะฮะเพราะนั้นตำแหน่งของวันนี้นะครับจะเห็นว่าดาวอังคารเนี่ยเกาะตอนนี้อังคารเกาะนวางลูกที่แปดอยู่นะครับเกาะนวางลูกที่แปดของท่านนวางลูกที่แปดก็คือเกาะพระราหูนั่นเองนะครับเพราะนั้นลมจะแรงนะครับอากาศหนาวลมแรงมานะครับเนื่องจากอังคารเนี่ยส่งกระแสไปเรือนที่แปดคือพระราหู
เรือนที่แปด เรือนของ
นะครับแล้วส่วนอาทิตย์กับศุกร์นั้นอยู่ด้วยกันดาวพุธโคจรไปข้างหน้าเพราะนั้นดาวพุธที่โคจรไปด้านหน้านั้นจึงทำให้ฝนเนี่ยจะเริ่มขาดช่วงนะครับท้องฟ้าหลัวแต่แจ่มใสก็คือไม่ถึงกับแจ่มทีเดียวเพราะมีดาวศุกร์เข้าไปอยู่มัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คืออิทธิพลของดวงดาวที่เราใช้ในการ
พยากรณ์นะคะและอากาศค่ะอาจารย์บรรยากาศหนาวป่ะคะอาจารย์
พยากรณ์นะครับ นะ อากาศมันก็ยังหนาวอยู่เพราะว่าอังคารเนี่ยถึงพระราหูอยู่
อ๋อส่งกระแสถึงเจ้าพระราหูราศีกุมใช่ไหมคะอากาศเริ่มเย็นลงหนาวขึ้นนะคะ
อืม อ่า ครับผม อ่า ครับผมเพราะฉะนั้นตำแหน่งจะเห็นว่าไอ้อิทธิพลของดวงดาวนะครับที่มันส่งกระแสสัมพันธ์ถึงกันในลักษณะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวที่ส่งกระแสสัมพันธ์ถึงกันลักษณะรุนแรงหรือว่าให้ผลรุนแรงเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งเป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นสิบต่อกัน
เป็นหนึ่งเป็นสี่ เป็นหนึ่งเป็นสี่เป็นเจ็ดต่อกันใช่ไหมคะ
ครับผมเรียกว่าเป็นมุมหัก
ค่ะ
ยกเว้นดาวเสาร์จะส่งกระแสเต็มที่เป็นสามเป็นสิบกับมัน
เป็นสามเป็นสิบเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
นะอ่าในเรือนของมันครับมันจะส่งกระแสถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันเพราะฉะนั้นตำแหน่งของดาวเสาร์ตอนนี้อยู่ราศีกันนะครับส่งกระแสไปสามก็คือไปราศีพิจิก
ค่ะ พิจิกนะคะแล้วก็ไปเรือนที่สิบ
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีพิจิกก็ต้องระวังปัญหาเรื่องการงานสุขภาพนะครับ
ค่ะก็คือกระทบเกิดดาวเสาร์ด้วยนะคะ
ครับตอนนี้คนราศีพิจิกไม่ค่อยดีนะครับตนุเดินเป็นนิดอยู่
ค่ะ เป็นนิดอยู่
อ่าเป็นนิดอยู่ในเรือนจันทร์เลยทำให้เบื่อหน่ายเซ็งอะไรของเขา
เนี่ยการงานก็มีปัญหา ค่ะ
สุภาพส่วนมากความไม่ราบรื่นภายในครอบครัว
ความสุขทางใจใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
นะครับส่วนมากปัญหาเรื่องความรักเรื่องคู่นะราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งของมุมจะโดนเสาโยกหลังด้วยเพราะนั้นราศีพิจิกจึงรับสองช่วงแล้วตอนนี้ราหูมันนำหน้าอีก
ค่ะ ค่ะ
เลยทำให้การเงินเนี่ยหมุนหรือออกมากกว่าเข้า
อ๋อคนราศีพิจิกแล้วเรือนที่สิบค่ะอาจารย์ที่เสาส่งกระแสถึงค่ะ
นะครับราศีพิจิก เรือนที่สิบอ่าเรือนที่สิบก็คือราศีเมถุน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นราศีเมถุนก็จะรับอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องดาวเสาร์เหมือนกันดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนของเมถุนเนี่ยดาวเสาร์จะเป็นเจ้าเรือนอ่ามรณะ
มรณะค่ะ
อ่ามรณะมันอยู่ในเรือนพันธุก็อาจจะมีเรื่องกังวลเรื่องภายในครอบครัวเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย
ค่ะ เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะวิตกกังวลเรื่องที่อยู่อาศัย
นะครับเรื่องภายใน รวมไปถึงผู้ใหญ่จะป่วยด้วย
ค่ะผู้ใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น
อ่าผู้ใหญ่ อ่าไม่เขาบอกอ่าผู้ใหญ่ป่วยด้วยถ้าเป็นผู้หญิงก็กำนันป่วยอ่าผ
อ่า ไม่ใชู่
้
เรื่อง
ใหญ่และกำนันอบต
พันธุของผู้หญิงนี่ก็คือพ่อนะคะอ่าถ้าเกิดเป็นของผู้ชายก็คือคุณแม่นะคะให้ระวังจะเจ็บป่วยนะคะ
เออ นะครับ แม่อืมนะครับ อ่าพอนี้พูดตำแหน่งของพ่อปุ๊บเราก็มาดูจะยกตัวอย่างเรื่องของวันพ่อนะครับ
ก็จะเป็น ค่ะ อ่า วันนี้เราคุณพ่อด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้น วันพ่อเนี่ยบางคนก็มองลืมพ่อตัวเอง
อ๋อค่ะ
เออปล่อยพ่อตัวเองเพราะมีเรื่องเล่านะตอนนั้นนะเออแต่เรื่องเล่าเรื่องเล่านี่เป็นเรื่องจริงนะครับที่พูดก็คือ
ค่ะที่อาจารย์มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับพ่อมาเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ อ่าพ่อ คนโบราณก็บอกว่า
ค่ะ
ครอบครัวก็เหมือนกับเป็นแพลำหนึ่ง
ค่ะ
ที่ทุกคนอยู่บนแพเพื่อจะล่องสู่แม่น้ำ
ทั้งครอบครัวอยู่บนแพล่องแม่น้ำ
ครับแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำเนี่ยมันก็จะมีทั้งสัตว์ที่เขาเรียกว่าสัตว์ที่มันกินเขาเรียกปลากินคนนะพูดนะทำไม
ค่ะ ค่ะก็จะมีสัตว์ต่างๆที่อยู่
หรือก็จะพูดอีกอย่างว่าการนั่งมรสุมชีวิตไปเนี่ยเปรียบเสมือนในทะเลก็ได้
ค่ะ
อ่าที่มีสัตว์ร้ายมีอะไรรอบด้านในแพ เขาบอกชีวิตของพ่อเปรียบเสมือนถ่อถ่อ
ถอที่คอยดันแพ
ถ่อที่คอยดันแพมันเคลื่อนที่เขาเรียกว่าถ่อ
ค่ะคือพาครอบครัวล่องน้ำไปถึงจุดหมาย
อ่า ครับชีวิตของแม่เขาเปรียบเสมือนแพ ที่ทุกคนนั่งอยู่นะเขาเรียกว่าแพ
อ่า คือแม่เป็นแพพ่อเป็นถอ
เออเพราะฉะนั้นอิทธิพลตัวนี้ถ่อก็หมายถึงว่าพ่อเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงเป็นผู้ที่นำ
ออกแรงนำไปสู่เป้าหมายนะคะ
นำเอ่อเรียกว่านำครอบครัวนำแพเนี่ยไปสู่เป้าหมายเพราะฉะนั้นจะไปซ้ายไปขวามันก็อยู่ในถ่อที่มันจะดันไปอะนะเขาบอกขาดพ่อเหมือนถ่อหัก
ค่ะ ค่ะ
เออแม่ก็เปรียบเสมือนแพคือการรวมกลุ่ม
ค่ะ
นะครับก็หมายถึงแม่ต้องคอยดูแลเรื่องครอบครัวดูแลคนนู้นคนนี้เขาถ้าขาดแม่ก็เหมือนแพแตก
ค่ะ แพแตกนะคะถ้าค่ะทั้งพ่อทั้งแม่
เออถ้าขาดทั้งพ่อก็ขาดทั้งถ่อแล้วก็แพเออ
<laughs> ค่ะ
เลยทีนี้ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วนะก็หมายถึงชีวิตก็เรียกลำบากนั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่ใครที่ขาดพ่อกับแม่ชีวิตก็เลยต้องลำบากต้องพึ่งตนเอง
ก็ต้องจมน้ำนะคะ ค่ะ
ทีนี้วิบากกรรมของคนที่ขาดพ่อขาดแม่นี่ก็หมายถึงถ้าพูดถึงวิบากกรรมทางพุทธศาสนาเราก็หมายถึงว่าชาติที่แล้วได้เคยทำเกี่ยวกับเรื่องการพัดพากลูกพัดพาก
หาพัดภาคสัตว์อ่าพัดภาค
เอ่อครอบครัว สัตว์หรือหรือว่าทำให้ครอบครัวหนึ่งเขาแตกแยกก็ได้
แตกแยกนะคะ
นะครับแล้วก็หมายถึงไปพากลูกนกลูกกาอะไรของเขามาเลยทำให้ชีวิตเองก็ต้องขาดความอบอุ่นนะครับพัดพากจากเหมือนกันทีนี้ก็บอกแล้วแก้ไงอ่ะ
ค่ะ แก้ยังไงคะอาจารย์
ก็น่าดิ เพราะการแก้คือหนึ่งก็อย่าไปพากลูกพากสัตว์เขาอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
<laughs> ค่ะ
อย่าทำให้ครอบครัวอื่นเขามีปัญหาอีกอะไรอย่างเงี้ยยุแยงตะแคงข้างเขาบอกทำไมต้องตะแคงข้างเพราะมันตะแคงข้างมันจะเล็กๆหน่อยเขามองไม่ก็เห็น
จริงๆยุแยงตะแคงรั่ว
อ๋อตะแคงด้วยผมเรียกตะแคงข้างนะครับ
<laughs> ยุแยงตะแคงข้าง